บุญยฤทธิ์สิเอาดอกบัว มัดใส่ดวงจิตดวงใจขึ้นให้ปทุมทองเบาได้
ไฟ มันใส่แบบสบายๆไงวันนี้
เยี่ยวใส่กางเกง
เออพระเจ้าตาบ่เสกก็ได้
ไปนั่งยังบุ
บุญยฤทธิ์ เสกก็ได้เสกหยังก็ได้ให้ปทุมทองเบาได้ นั่นล่ะก็ฮักกันเจ้าพระเจ้าตาก็อวยพร จบ
กินข้าวกับอย่างนั้นนะ โย โยกินข้าวกับอะไร ยูกิกินข้าวกับอะไร
อีกทีนึงลูก ไม่ตัว นี่
เปิ้ลมองหา เปิ้ลมองหา
เพื่อนออก
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ซ้อมบรรยากาศซ้อม ไลฟ์ที่52จะได้ไม่ลืมกันครับ นั่งเฝ้าน้องกินข้าว น่ารักมาก
ส่งเต้ยลาด้วยนะครับ
น้องกินข้าวก็นั่งเฝ้าน้อง แบมแบมเขาเอาเพลงเก่าเนาะ แบบลองน้ำบายไป เพลงเก่า
มารักฉันทำไม
เพลงเก่า เขาไม่ค่อยม่วน เอาบักเสกลองนั้นมาล่ะสี่คน บักเสก เออ แบมลงเลย ลงเลย เพื่อนบักเสกลงเลย รู้เรื่องยังเนาะเขาบอกกันอยู่กันได เออ
เขาเศร้าเขาเสียงบวกกันแล้วก็เขาแรกนี่พี่น้องเด้อ
ลองหลายคนค่อยฟังเลี้ยว
เอาซุ่มไปเด้อ
เยแซ่บบ่
กินน้ำบ่
บ่บ่ บ่ต้องแต่บ่เป็นบ่แซ่บเนี่ย
อีหลี แสนสถานไปสั่งให้ว่าบ่เผ็ด
สีแม่เป็นแต่บ่มีรสชาติรสจังเนี่ย
บ่ได้ตีอีกแล้ว
คือจังต่ำให้เด็กหน่อยอนุบาล
<laughs> ก็จมดีแท้ใหญ่
อีหลีร้านใหญ่ยังบ่กินอันเด้อติด
อยู่ทั้งบ้าน
อยู่ทั้งบ้านเลย
คือแม่ร้องเพลงนี้ได้บ่หมอลำอินดี้
เพลงอินดี้น้องฟังบ่เป็นทอนผู้หญิง
ฟังประจำน้องกับว่าถือแล้วนั่นมันต้องมีเพลงอหย่างที่มันจังหวะมัน
นิ้วนางข้างซ้าย
บ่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 
เอ้ย ลองเพลงอื่นน่ะ
เออเพลงอินดี้น่ะหมอลำอินดี้เนาะพี่ไว้ลองดู
มันยาวบ่
บ่
เพลงอินดี้น้องฟังประจำแต่หมอลำอยู่ในดีเอ็นเอ
บอกให้ลืม
ใช่หรอบ่
ตายแล้ว กินข้าวลูก
อร่อยค่ะ
มีอย่างนี้เนี่ยมันนี่มันกินโอ้ยมีนมด้วย
นม
นมแลคตาซอย พัดลมมือถือ
ช่วงนี้ก็ร่าง
ผัด
ช่วงนี้นุกก็ร่าง วิธีผิวขาวใสยังเห็นไหมไอ้
<laughs> เปลี่ยนมา
ไม่เลยอ่ะพวก
เปลี่ยนมาแล้วใส่ อย่ามา TikTok เด้อ
บ่หาไอ้เบิ่งใน YouTube ค่ะ
บ่อยู่ YouTube เขาให้กินอีหยังแหน่
น้ำถั่วเหลือง น้ำมะเขือเทศกล้องเนี่ยไอ้
อันของอันดอยค่ำ
แม่นแม่นค่ะ น้ำมะเขือเทศกล้องแล้วก็ทาครีมบำรุง กันแดดนี่ว้ายอันใดเขาว่าดีหนูซื้อมาเบิดทั้งเบิดสามยี่ห้อแล้วหนูทาพร้อมกัน
ผิวจะได้ปัง
แม่นค่ะ
<laughs>
มันสิกินอิหยังอีกก่อนคอลลาเจนที่มันเป็นเม็ดแม่อ้าย
ฮะ
แล้วก็คอลลาเจนที่ผสมน้ำพร้อม บ่ขาวให้มันหูไป
เขาต้องปัง
บ่ขาวก็บ่เป็นหยังที่อ้ายว่าแต่ผิวใส
อันนี้เขาอีหยังนี่ ข้าวแลงข้าวเที่ยงข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงค่ะ
ข้าวเที่ยง ข้าวเช้าได้หยังกิน
ปิ้งไก่กับตำบักหุ่งแม่อ้ายแต่เช้าเลย
อ้าเป็นตาแซ่บแท้
ข้าวเช้านี่คือกินเที่ยง ข้าวเที่ยงนี่คือกิน4 โมงแลง ข้าวแลงนี่คือกินช่วงตี 1ตี 2เป็นตาอ้วนอยู่เดะเนาะอ้ายไขมันบ่ละลายแหมเขาเอิ้นละลายหรือว่าอิหยังไขมันบ่
ฮะ จากอ้ายบ่รู้คือกัน แต่พี่ก็กินข้าวไม่ตรงเวลาเหมือนกันนะ
ไขมันมันสะสมบัดนี้
อ้ายก็กินข้าวบ่ตรงเวลาเทื่อ
โอ้ยนายคนหุ่นดีเว้ากันเด้เนาะ
คือเฮาบ่ได้อ้วนนี่พี่เนาะ เนาะ คือพี่เหมยเนาะ กิน
บ่ได้ยินดอก
ฮะอะไรกิน ควัดตัวแม็กพี่น้อง
คอมผู้ใดอ้าย โอ้คอมฉากบ่
ควัดตูมควัดตูมนี่นี่ควัดตูมหัวหน้านก ควัดตูมแม็ก
คอสตูมสาว
ควัดตูม
พวกอันพรีเซนเตอร์กระดาษทิชชู่
<laughs> โอเคครับพี่น้อง ให้น้องกินข้าวครับหลังซ้อม
ว่ากินหลายไปนี่อ้าย
หลังซ้อมหลายบ่
พิจารณาให้น้องแหน่ค่ะนวลหนูบ่
เยอะอยู่นะ
แม่นบ่คะ
พอดี
หนูบ่รู้ลิมิตของการกินเพราะว่าหนูบ่รู้สึกหิวแล้วก็บ่รู้สึกอิ่มแหมอ้ายคือเป็นจั่งซั้น
ได้แต่ก็กินได้กินได้บ่
ได้ค่ะ คือเป็นจั่งซั้นแหมหนูก็งง
กินจุกจิกไง
โอ้
เห็นขนมอีหล่าก็กินไง
แม่นค่ะ
เห็นบ่เวลาขนมมาจั่งซี้กินจุกจิกมันก็ได้ตลอดเวลา
หนูก็เลยงงเจ้าของมันเป็นแค่ช่วงมื้อเฮ็ดงานล่ะอ้ายแต่มื้อปกติก็รู้สึกหิวรู้สึกอิ่มอยู่แต่ว่ามื้อเฮ็ดงานเป็นเบื่ออาหารเป็นบ่หิวบ่หยัง
มันเมื่อยไงนอนดึก
แม่นอยู่
เกี่ยวบ่
เกี่ยวเกี่ยวค่ะหนูว่าเกี่ยว
เกี่ยวกับเรานอนพักผ่อนบ่เต็มที่ บ่
แล้วเฮ็ดงานจั่งซี้บ่อ้ายก็เลย
แม่นแม่น นั่นเห็นบ่ขนมอีกแล้ว
คันว่าขนมนี่รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยเดะ
เออ ขนมอีกแล้ว ขนมปัง
เอาอิหยังเพิ่นคือเอาอันนี้มาแทน โอ้
พี่เหมยกินก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นตั้งแต่เขาซ้อมฉากแรกทันได้เบิดอยู่ โอ้ เอื้อยเอ้ย
ยอมไหม
ฮะ
ยอม
กินยอม
มีเงินกินเส้นแค่คาบนี้คาบเดียว ได้ยอม
ยอม
ยอม เขาจนซ้อมแล้วหมดแล้ว จะให้กินแล้วอยู่ จนตากแดดพุ่น เนี่ย น้องจะกินขนมตามด้วยขนมครับ แกงก่อน ซุ่มมาครับ
ขนมอิหยังก่อนอ้าย
เขาเรียกว่าขนมปังปิ้ง
ขนมที่มันจะมีไส้ โอ๊ย มันจะมีไส้เป็นบักนัดนะคะ บักสับปะรดนะคะ
สับปะรด
หรือว่าจังซี่
โอ้ย สับปะนัด เออ
ก็บ่ตุ่มนี่ พ่อ เราจะกินสับปะนัดไหม มาขึ้น มีสับปะนัดอยู่บ้าน แล้วมักเว้าไทยไปจังซั่นเลย
สับปะนัด
พ่อ เราจะกินสับปะนัดจิ้มเกลือไหม
เริ่มอันบ้านก็เริ่มสร้างแล้วแม่นบ่ นี่
ว้าย
เริ่มแล้วบ่ เฮ็ดฮั้วแล้ว ยังบ่ แต่ก็ถมที่ ถมที่แล้วเบิดแล้ว
ถมที่แล้ว
สระข้างหลังก็ไว้จังซั่นบ่
ว่าสิถมอยู่เด้ ว่า
ถมสระบ่
เพิ่งเฮ็ดศาลปู่แล้วแม่
แม่นๆ อ้ายไหว้อยู่ เหมือนอ้ายขับรถมาอ้ายก็ไหว้อยู่
อ้อมฮั้ว
โอเคครับพี่น้อง
ขบวนการหมาห้าตัวนี่ก็ โอ้ย ดื้อแฮง
มันเริ่มใหญ่แล้วเด้ อ้ายเห็นขับรถผ่านเหมือนเอาขนมไปฝากแม่อุ้ม เริ่มใหญ่แล้ว แล่นซ้ำๆๆๆ ขบวนหยังเกาะ
ขบวนหมาห้าตัว
<laughs> ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ให้น้องกินข้าวครับ หลังซ้อม สวัสดีครับ